เดี๋ยวนี้อินฟูเวลาแกะกล่องเขาจะแบบ ยีประวัติตุ๊กตาเสียกบาลตัวนี้ <laughs> FC บอกว่าชอบตุ๊กตาผี กระชากโบ สาย Eddy Voyage365 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ FC ตอบคำถามให้เอ็ดดี้หน่อยค่ะ <laughs> เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหล กินน้ำแกง มาละค่ะ มาแล้วลูกจ๋าลาบูบูที่หนูอยากได้ลาบูบูที่หนูอยากใส่ลาบูบูลาบูบูอีดอกปกติเอจะเป็นคนสะสมกระเป๋าแล้วก็ accessory ของ Hermes นะก็สะสมโรดิโอเยอะมากมีเป็น10ตัวเลยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจแล้วโรดิโอเขาสนใจลาบูบูกันก็บอกตุ๊กตาเหี้ยอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเราก็รู้ว่ามันเป็น hype แหละมันก็น่ารักดีแต่เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบไปต่อแถวไม่ชอบไปแบบอะไรที่แบบว่าคนชอบกันเยอะๆอ่ะเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบ เข้าใจป่ะอารมณ์นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นลูกสาวเงี้ยถือท่าโพสท่า กองลาบูบู แล้วก็นางมีคองสตอง สี new blue jeans แล้วนางเอาลาบูบูสีฟ้าไปแขวนเราก็เลยแบบอุ๊ยอีดอกกูต้องมีละ ลิซ่าทำฉันเสียเงินอีกละคือตัวเนี้ยขอไม่บอกราคานะซื้อมาจากขอบคุณมากเลยนะครับคุณเปิ้ลที่ ส่งอันนี้มาส่งมาเร็วมากก็ เห็นพอดีมี FC คนหนึ่งที่ตอนเอ็ดทำช่องแรกๆอ่ะเอ็ด add Facebook กันไว้แล้วเห็นเขาโพสอะไรเงี้ยเขาโพสขายเลยแบบขอเอามากล่องนึงละกันก็ ราคาไม่บอกนะเพราะว่าจ่ายพรีเมียมแล้วก็จ่ายค่าส่งฉ่ำมากถ้าซื้อราคาคิดว่าถ้าซื้อราคาที่ได้จากช็อปน่าจะซื้อ กล่องได้ทั้ง6กล่องอะที่เป็นกล่องใหญ่อะ นั่นแหละประมาณนั้นคือเอ็ดอะส่วนมากส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าสีเขียวมากก็มีของสองใบนี้สีเขียวนะคะแล้วแบบว่าเห็นน้องลิซ่าใส่ blue jeans แล้วก็เอาน้องขนลาบูบูเงี้ยมาสะพายเข้ากันแล้วมันเข้ากันมากเราบอกอุ๊ย คอลเลคชันมาการองเนี้ยก็คือแบบพวกสีอ่อนๆพวกสีน่ารักน่ารักสีชมพูสีฟ้า สีเขียวอะไรเงี้ยถ้าเอามาแขวนกับกระเป๋าที่เป็นสีเดียวกันเอ็ดว่ามันน่ารักถ้ากระเป๋าที่เป็นสีแบบเขาเรียกอะไรนะสี neutral สีที่เป็นธรรมชาติสีไฮโซไฮโซอย่างเงี้ยถ้ามาแขวนมันก็จะดูตลกแต่เราว่าเอาน้องเอามาแขวนกับกระเป๋าที่เป็นสีแล้วว่ามันน่ารักดีแล้วเรามีกระเป๋าสีเขียวพอดีสีมาลาไคของซองรุ่นนี้ไซส์เดียวกับน้องลิซ่าเลยไซส์18ก็เลยสั่งสุ่มมาหวังใจว่า จะได้สีเขียวแต่เราไม่รู้ว่าสีอะไรนะเราก็ สุ่มมาแล้วก็มาแกะพร้อมกันเลยแล้วก็ ขอมาเล่า <laughs> ยีประวัติตุ๊กตาเสียกบาลตัวนี้ <laughs> FC บอกว่าชอบตุ๊กตาผีเลยตุ๊กตาเสียกบาลตัวนี้เขาเป็นน้องเอลฟ์เพศหญิง ถูกออกแบบโดย นักวาดภาพการ์ตูนนะครับก็คือชาวฮ่องกงที่ไปเติบโตที่ ฮอลแลนด์นะครับชื่อคุณคาซิงลังก็พอมา sign กับ Pop Mart ก็ทำให้เขามีชื่อเสียงเลยโดยเฉพาะคอลเลกชันลาบูบูอันนี้เดี๋ยวนี้ influ เวลาแกะกล่องเขาจะแบบ ดีใจมาก เป็นผลิตภัณฑ์ของ Pop Mart ซึ่งเขามาเปิดสาขาที่ปารีสมี3 shop อันนี้เอสสั่งมาจากฝรั่งเศสก็เสียค่าส่ง800 บาท <laughs> ฉ่ำอะไรนะมันจะมีตัว Secret ใช่ไหมที่หายากแต่เราเฉยๆนะเราอยากได้ตัวที่มันมา match กับกระเป๋าเราก็คือสีเขียวยังไงก็ โอ้ย แกะเลย กระชากโบ สายเอ็ดดี้โวยา365สิ นักเรียนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าข้างในมันจะมีสติกเกอร์ใช่ไหมเราไม่ดูสติกเกอร์นี่กล่องขาดกระจุย เราจะไม่ดูอะไรข้างในเลยเราจะมาโชว์ว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่เราจะไม่ดูนะคะแกะไปพร้อมๆกันเลยนี่ข้างในเป็น packaging อย่างนี้ โอ้ยลุ้นมากว่าจะได้สีอะไรเนี่ย one เดี๋ยวกัน <laughs> ใช้ปากแกะเหมือนแกะถุงขนมตอนเด็กๆเลย one two three มันคือสีเขียวเนี่ยซับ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 ค่ะ FC กูกรีด น้องน่ารักมากน้องหน้าตาแบบจุบุจิบิแบบ หน้าตาขี้เหร่มากมันคือน้องเอลฟ์ลาบูบูสีเขียวนะคะมันชื่อสีว่าอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงข้างในมันจะมีพอแกะมาแล้วจะรู้เลยว่าเราได้สีอะไรนี่มันจะมีสติกเกอร์ข้างในก็คือ Green Grape คือแสงตอนนี้ก็คือมืดมากในห้องเอ็ดดี้นะแต่ว่ากล้องค่อนข้างจะจับแสงได้ดีอยู่นี่ Green Grape สีเขียว น่ารัก จุบุจิบินี่ เฮ้ย แต่ตัวจริงมันนิ่มมากเลยนะ มันนิ่มๆ นุ่มๆ นุ่มๆ นิ่มๆ อ่ะ น้องลิซ่า คือเราเห็นรูปที่ลลิสามโนบาล เอามาแขวนกับของสอง ใช่ไหม ของสองมันก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วลลิสาเขาเอามาแขวน ต้นทุนมันเท่าไหร่วะ500อ่ะ ไม่แพงนะเราว่ามัน มันน่ารักดี มัน และขนมันก็นิ่มๆ น่ารัก แต่ว่ากูจ่ายไปหลายพันเนี่ย กูว่าแพง แต่ไม่เป็นไร เราเป็นเน็ตไอดอลนะ เราต้อง <laughs> ของมันต้องมีค่ะสะพายอย่างนี้ ประมาณนี้ เห็นไหมแกเขาสะพายอย่างนี้ แล้วเขาสะพายข้าง แล้วเขาโชว์ตัวเนี่ย ตัวลาบูบูรำคาญนี้นี่ว่ะ เดี๋ยวตัดออกนะ อีฮาเนี่ย อีป้ายเนี่ย นี่เขาสะพายนี่ นี่ เห็นไหม ลิซ่าตอนสะพายนี่ นี่ น่ารักเหี้ย นี่น้องลิซ่าเขาสะพายประมาณนี้ นี่ เห็นไหม ประมาณนี้ เห็นน้องลิซ่าสะพายนี่ เดี๋ยวต้องตัดอีป้ายนี้ออกนะรำคาญมากนี่ แล้วก็แก จะลองกินเลย น่ารักไหม FC น่ารักเนาะ เฮ้ย ไม่ใช้กระเป๋าใบนี้เป็นปีแล้วอะแล้วเอากลับมาใช้ใหม่สะพายลาบูบูอย่างนี้เก๋ๆสวยๆ เบอร์คอลเลกชันมาคารองนี่น่ารักมากแก เดี๋ยววันนี้สะพายไปกินข้าวเลย วันนี้จะออกข้างนอกโอ้ยน่ารักอ่ะ เราสะพายให้ดู นอนน่ารักเนาะเข้ากันสุดๆเลยอ่ะ FC I love มาก อ่ะ กล่องต่อไป ไปรับเพื่อนน้องลาบูบูมาด้วย ถ้าจะไปก็ต้องไปให้สุดนะคะ ไหนๆเราจ่ายค่าตุ๊กตาเสียกบาลตัวหลักครึ่งหมื่นไปแล้ว เรามีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ฉันเคยด่าเพื่อนไว้หนักมากตัวนี้ ซึ่งเอราเคยรีวิวออก ช่อง Channel Eddy Voyage365 ไปแล้ว แต่วันนี้จะมากระชากโบให้อีกนะคะ one two ก็เวลาจ้องหน้านะ จ้องใส่กล้อง กัดปาก มอง45องศา ทำหน้าเซ็กซี่เหมือนกำลังอารมณ์จะกระชากอกเสื้อผู้ชายนะคะ เสื้อผู้ชายกลับมาจากออฟฟิศทำงานเหนื่อยๆ ก็กระชากไปเลยกระชากกระชากกระชาก โอ้สิ ช่วยด้วย พังแล้วกล่อง FC ค่ะ <laughs> ไป เราไปให้สุด ไหนๆเราจะ ใช้เงินแก้ปัญหากับ สิ่งของไร้สาระแล้วก็ไปให้สุดค่ะ one two three มันคือน้องแฮมมี่นะ ค่ะ เป็นคอลเลกชันของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเขาซื้อให้เด็กมาประดับเตียงเด็กประดับเต็มลูก เห็นผู้ใหญ่ก็ซื้อเยอะ และอีแฮมมี่เนี่ยมันหักแข้งหักขาได้เห็นปะมันขยาย แล้วขนมันนิ่มมากแก มันนิ่มแบบ ลูกแม่ ขนเหมือนน้องอัสตาเลยอ่ะ คือน้องเอสเคยมีน้องหมานะครับ ตอนเสียชีวิตไปแล้วประมาณ3 ปี อัสตาเนี่ยเป็นหมาที่แบบขนนิ่มมากอะซึ่ง นิ่มเหมือนอีแฮมมี่เลยอะแต่อัสตาขนนิ่มกว่าอีกเพราะว่าเขาเป็นขนธรรมชาติเนาะ แฮมมี่มันอาจจะเป็นขน synthetic ไง มันก็ยังไม่เท่าแบบหมาตัวจริงเนาะ แต่ว่าก็ถามว่านิ่มไหมนิ่มมาก ถ้าเทียบกับยายบูบูก็คือ เทียบกันไม่ติด หรอแกะมาให้ดูชัดๆ เทียบกันไม่ติด ขนของแฮมมี่นุ่มกว่าเยอะแต่ว่าอันนี้ 550 ยูโร 5 4 20 20,000 อันนี้ 20,000 กว่า อันนี้หลักร้อย เข้าใจป่ะหมายถึงว่าราคาต้นทุน ราคาจากช็อปนะ อันนี้ก็คือหลักหมื่น อันนี้ก็คือหลักร้อยก็ปัญญาอ่อน <laughs> ฉันเคยด่าเพื่อนไว้แรงมากเลยว่าแบบมึงปัญญาอ่อนมึงซื้อได้ยังไง ตอนนี้ก็ พอดี กำลังจะแต่งห้อง living room ใหม่ ก็เริ่มซื้อซีรีส์อย่าง เริ่มซื้อโซฟา เริ่มซื้อหมอน เริ่มซื้อแบบตู้ เริ่มซื้อทีวีอะไรอย่างเงี้ยใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็น decorative item แล้วมันก็น่ารัก แล้วฉันก็อยากได้ แล้วมันก็เวลามาแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราทำ วิดีโอแบบ unbox อะไรอย่างเงี้ย มันมาแต่งมันก็ดูแบบ อยู่เข้าใจใช่ไหมก็เอามาตั้งแบบ นี่ มาตั้ง <laughs> เล่าเรื่อง <laughs> อยู่เข้าใจใช่ไหมเพราะบางทีเราคุยคนเดียวเนาะวิพากษ์คำตอบนางงามอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบหน้าตาเราก็ดุร้ายแล้วก็ปากเราก็ดุร้ายอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรมาตั้งแบบมันจะได้ช่วยให้วายของช่องฉันดูเป็นช่องที่แบบ friendly <laughs> เป็นช่องที่แบบน่ารักขึ้นมาบ้าง <laughs> กูสมเพชตัวเองนะคะ ก็ unbox ไป2ตัวนะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความบันเทิงแล้วกันประโยชน์คงไม่ได้นะคลิปนี้ก็ อันนี้ ซื้อมาในราคาที่มันพรีเมียมมากเลย แต่ว่า เราคือในประเทศเยอรมันมันไม่มี Pop Mart เราจะให้เรานั่งไปต่อแถว เราก็แก่แล้วก็ไม่มีปัญญานะ ซื้อมาจากไทย PR คือเอสเป็นคนไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นก็เห็นว่า เอ้ย มันซื้อแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนก็ซื้อมา แล้วไม่ได้อยากได้ตัวแรไม่ได้อยากได้ตัวสีอื่น อยากได้สีนี้สีเดียว ซึ่ง ถามว่าจ่ายไปในราคาพรีเมียม ถูกใจไหมถูกใจมาก เพราะว่า ดูเอาเองแล้วกัน ชอบมาก เออ ก็เลย I'm happy if you happy นะฮะ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาเก่งมาก ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะฮะ on behalf of น้องแฮมี่ น้องแฮมี่ ใครตั้งชื่อน้องแฮม FC ตั้งชื่อห้องน้องแฮมี่ให้เอ็ดหน่อยว่าตั้งชื่อน้องอะไรดี อันนี้ชื่อลาบูบ้า <laughs> ลาบูบ้าของเอ็ดนะฮะ แล้วก็น้องแฮมี่ตั้งชื่อให้หน่อยนะ ก็ใครรักน้องสองตัวนี้ก็ขอ Super Thanks ข้างล่างด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ความโง่ของ Eddy Voyage365 ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย